จำพระ
ใช่
มองภาพพระ
ใช่
ทำไมต้องมองภาพด้วยครับ
บล็อกจิตมันไว้ ตาอยู่กับภาพ จิตอยู่กับพระ
ครับ
อยู่กับบทสวด มองภาพของพระก็ลืมตาหลับตาอยู่นะสวดไป ถ้าพวกนี้ มี มีความเพียรหน่อยขยันหน่อยก็ จะสัมผัสรูปกับนามได้ง่ายหน่อย
ครับ
สัมผัสพลังงานได้น้อยหน่อยได้ไวหน่อย แล้วก็จะเข้าใจ ในชีวิตเรา เข้าใจอดีต
ครับ
เพราะปัจจุบันมาจากอดีต ในการกระทำปัจจุบันคืออนาคต มันจะย้อนอดีตได้
ครับ
ไม่ต้องไปถามใคร เพราะเราบันทึกกรรมไว้ในโลกไม่ได้ไปไหน เพราะนั้น ตัวเองไม่รู้จักตัวเองเป็นไปไม่ได้
ครับ
ถ้าเราหยุดนะ ยกเว้นเราไปทางโลก มากเกินไป เราก็ไม่รู้ว่าอดีตเราเป็นยังไง อนาคตก็ยังไม่รู้อีกว่าเป็นยังไง
อืม
แต่ถ้าเราพิจารณาจริงๆมนุษย์ในยุคนี้มันก็ร้อยปี ร้อยปีสี่หมื่นวันวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
อย่างตัวนี้อยู่สักกี่วันนะ สองหมื่นวันถึงไหม ครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
วันนี้สิบโมงมันก็หมดไปเรื่อยๆนะ คือต้องเข้าใจว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใครนะมันเป็นของมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย ในศาสตร์หลวงพ่อที่สอนหลวงตาไว้ท่านบอกเองต้องเกิดเป็นใหญ่นะ อนาคตเองเป็นต้องใหญ่ไปเรื่อยๆแหละ ไม่ใช่เกิดมาแล้วเล็กต้องควบคุมในการเวียนว่ายตายเกิดนะ
ครับ
คือก็ต้องสวดมนต์ภาวนา ต้องให้จิตอยู่กับคลื่นของไตรสรณาคม คลื่นของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่ะ
ครับ
พระพุทธเจ้าโอเค ท่านไม่เกิดแล้วพระธรรมก็โอเคเป็นปกติส่วนพระสงฆ์น่ะ มันมีทั้ง หนอพุทธภูมิปัจเจกภูมิ และอัตภูมิ ซึ่งเตรียมตัวที่จะต้องไม่เกิดแล้วก็เป็น สาวกภูมิ บางคนก็ติดตามพระโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าถึงไตรสรณาคมสายใยจิตเราเนี่ยกับท่านนะ มันก็มากขึ้น ถ้าเราสวดทุกวันเนี่ย สวดทุกครั้ง สายใยมีทุกครั้ง ถ้าสวดจากนี้ไป จนตายล่ะ
ครับ
วันหนึ่งกี่รอบอ่ะ สายใยกี่รอบอ่ะ
อืม
คำว่าสายใยก็คือปัจจุบันเนี่ยมันจะดึงอดีต ปัจจุบันเราเราเราฝึกกรรมฐานทุกวันทุกวันนะมันก็เป็นสายใย
ครับ
เหมือนเราอยู่ผัวเมียอยู่ด้วยกัน มันก็บันทึกตั้งแต่จำเจอกันครั้งแรกอะเวลาด่ากันมันก็มีสายใยขึ้นมา
ครับ
สองนาทีสองวิมันก็มาแล้ว
โอ้
มันมาหมดแล้ว เหมือนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย ท่านเห็นเทวทูต ท่านมานึกนะ
ครับ
มันอดีตมันก็ขึ้นมา
อืม
ท่านก็ต้องบวชนะ ถ้าท่านไม่บวชท่านก็เป็นจักรพรรดินะ
ครับ
เพราะสายใยตรงนี้ก็คือการทำ